ต้นใบสีส้มๆไอ้ก้านสีส้มๆมันก็สวยเนาะไม่รู้ว่าเขาเรียกว่า ต้นอะไรเนาะ เห็นสวยๆก็ถ่ายมาให้ดูครับผม สวยงาม สวยงามครับผม มีแต่ต้นไม้มงคลครับผม สวยงามมาก นี่น่า กลัวจะเป็นพันธุ์เดียวกันแต่ก้านคนละสีเนาะ ก้านนี้ก็สีเขียว แต่ก้านตรงโน้น ก็จะเป็นสีส้ม สวยงาม มี มะลิซ้อนด้วยเนาะ นี่จะดอกไม้สวยๆ ครับสวย นี่ดอกสวยมากเลย เขาเรียกดอกพุธเนาะ ดอกพุธหรือว่ามะลิซ้อนนี่แหละเนาะ ใช่ไหม ดอกเขาสวยมาก ถ้าอยู่ใกล้ๆเขาก็จะมัวเนาะ ต้องถอยห่างออกพอดีเขาก็จะชัด แต่สำหรับต้นนี้ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าต้นอะไรเหมือนกัน แต่ออกดอกค่อนข้างที่จะสวยเนาะ ต้นใหญ่ครับ มีดอกเยอะแยะเลย นี่ครับ ก็แปลกตาดีครับผม ไม่รู้ว่าเขาออกดอกมันจะสวยแค่ไหน เดี๋ยวต้องรออีกสักพัก ให้ถ่ายไปให้ดู ครับผม สวยงาม สวยงามมากเลย ก็สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้เนาะ พามาชมสวนครับผม สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ ไว้ต่อคลิปหน้าเนาะ บ๊ายบายครับ